เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นที่ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดปทุมธานีครับ แล้วเรื่องนี้ครับผ่านมาแล้ว2ปี คุณอรุณมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าเพื่อนร่วมห้องครับ สวัสดีครับอรุณ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจน อรุณได้ยินเสียงพี่ตั้นชัดไหม
ได้ยินครับ
เพื่อนร่วมห้องเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ครับ คือแสดงตัวก่อนว่าผมเนี่ยมีอาชีพเป็น ตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ๋อครับ
ครับทีนี้ได้รับข่าวสารว่าลูกค้าที่ผมดูแลเนี่ย ป่วยที่โรงพยาบาลแห่งนี้
อืมอืมอืม
นะครับพอได้ทราบข่าวเราก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตรงนี้
ครับ
พอถึงที่โรงพยาบาลเนี่ย เราก็ยกหูโทรศัพท์โทรหาคุณป้า คุณป้าท่านนี้ก็เป็นภรรยาของคุณลุงที่ป่วยอยู่คุณลุงคนนี้ผมใช้ชื่อสมมติว่าคุณเอลุงเอแล้วกันนะ
ครับ
ครับคุณป้าก็บอกว่าอรุณถึงแล้วก็เดี๋ยวมาอยู่เป็นเพื่อน คุณลุงเอหน่อยละกันเดี๋ยวป้าจะกลับไปธุระ
อืม
ที่บ้าน ฝาก อรุณช่วยดูคุณลุงด้วยละกันนะครับผมได้ครับคุณป้าแกก็บอก เลขห้องเลขชั้นมา
ครับ
พอถึงที่ห้องปุ๊บ เป็นห้องคู่นะครับ ไม่ใช่ห้องเดี่ยว
เป็นเตียงคู่เป็นเตียงคู่ใช่ไหมอา
เตียงคู่ ครับเปิดประตูเข้าไปด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำเดินถัดไปขวามืออีกก็จะเป็น
ครับ
โซฟารับรองคน รับรอง คนผู้เยี่ยมไข้ครับ
อ้อ
ถัดไปก็จะเป็นเตียงของลุงเอลุงเอก็จะนอนพักผ่อนอยู่
ครับ
ถัดไปนั้นก็จะมีม่านกั้นแล้วก็เป็นเตียงที่สองก็คือเตียงคู่ก็จะมี ผู้ป่วยคนหนึ่งก็จะเป็นคุณลุง
อ้อก็
อีกคนหนึ่ง
ครับ
นอนอยู่ นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรไฟเปิดก็คือไฟเปิดแค่ไฟหน้าห้องน้ำนอกนั้นก็มืดหมด
อืม
เพราะว่าทั้งสองท่านก็นอนพักผ่อนอยู่ช่วงนั้นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ที่ผมอยู่ในห้อง
ครับ
ไม่รู้จะทำอะไรก็ เปิดฟังเพลงไปฟังเรื่องผีไปบ้างบางทีก็เล่นเกมไปบ้าง
อืม
จนถึงเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มแบตโทรศัพท์ก็เริ่มจะหมดละเพราะเราเล่นไม่หยุดเลย ก็เสียบแบตชาร์จไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งเปื่อยๆไปปกตินั่ง ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งคุณลุงเอ แกก็พูดพึมพำมาบอกว่า หิวน้ำ
อืม
เราก็ลุกขึ้นไปเทน้ำใส่แก้วใส่หลอด เขานอนอยู่เนาะ ลุกขึ้นมาไม่ไหวก็คุณลุงเอเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะครับ ก็ถามมาคุณลุงเป็นยังไงบ้างนั่นนี่นู่นนี่งั้น ลุงแกดื่มน้ำไปนิดนึงแล้วแกก็นอนต่อ แล้วเราก็มานั่ง สักพักหนึ่งเตียงที่สองที่อยู่ข้างในเนี่ย คุณลุงแก เริ่มมีอาการไอ ค่อนข้างที่จะรุนแรง
อืมๆๆ
ไอแบบ คือในใจตอนนั้นคิดแล้วว่าลุงเป็นวัณโรคปะวะ
เออ
ไออะไรขนาดนั้นแต่มันก็ปนมาด้วยกับเสียงหอบประมาณแบบไอแบบ โคกคาโคกคาแล้วทำเสียง ที่ผมตกใจคือเสียงเนี้ย เหมือนจะหายใจไม่ออก
อืม อ้อๆคืออาการมันคล้ายๆคนเป็นวัณโรคจริงๆอ้อ
ประมาณแบบ ไอ
อุ๊ย
อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
เออๆๆ
เป็นว่าเป็นเวรไอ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 
อืม
ไอจนถึงกับว่าผมต้องแบบเอาวะขอลุกไปดูหน่อยลุงแกเป็นอะไร เดินผ่านโต๊ะผ่านเตียงของลุงเอนอนไป พอเดินไปถึงปุ๊บ ก็เป็นคุณลุงคน นอนอยู่แล้วแกก็ไออยู่งั้นนะแล้วก็มองหน้า ไอคอกแคกคอกแคกแล้วก็ทำมือกวักมือแบบไล่ออกไปอย่ามายุ่ง ไปไปไป
อืม
ผมก็บอกคุณลุงเป็นอะไรแกก็มองตาแข็งแล้วก็สะบัดมือแบบออกไป ผมก็มานั่งที่ โต๊ะรับแขก เหมือนเดิม
ครับ
ช่วงเวลาระหว่างนั้นไปเนี่ย คุณลุงแกก็จะเดินคุณลุงเตียงสองแกก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำ ลากสายน้ำเกลือไปตลอด เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยถ้านับได้ประมาณสัก 3-4 รอบ
อ๋อลากเข้าห้องน้ำก็คือลากผ่านเตียงลุงเอมาถูกเปล่า
แล้วแกก็กลับ ใช่แกก็เขียนของแกก็พาไปของแกก็เป็นปกติ
เออ
ทุกอย่างปกติก็คือคนไปเข้าห้องน้ำปกติเราไม่ได้สนใจอะไร แล้วสลับกับการไอเสียงแบบนี้ไปตลอดทั้งคืน
อืม ครับ
คุณเอแกก็นอนหลับพักผ่อนปกติทีนี้โทรศัพท์ผมดังขึ้น แต่ตรงที่ว่า โรงพยาบาลตรงนี้เนี่ยปกติเขาจะ ล็อกประตูตรงระเบียงถูกไหมครับ
ใช่
เราเดินไปก็จะคุยโทรศัพท์ไม่อยากจะให้พ้นสายตาเพราะว่า ลุงเอแกนอนอยู่เราอยากจะดูตลอด ไม่ให้ห่างเพราะว่าคุณป้าแกฝากไว้ ออกไปคุยโทรศัพท์ได้ประมาณนัก 10 ถึง 15 นาที เราก็ชะเง้อมองไปชะเง้อมีจังหวะหนึ่งที่เรา ชะเง้อมองเข้าไปเนี่ย ตาลุงเตียงสองเนี่ยชะเง้อมามองเราด้วย
อืม
ประมาณแบบ ว่า ออกไปทำอะไรพอเราเห็นปุ๊บแกก็ชักตัวกลับไปแล้วแกก็ไม่นอนเหมือนเดิม สักพักหนึ่งประมาณ ผ่านไปสัก20 นาทีที่ทีมคุยโทรศัพท์มีพยาบาล3 คน แล้วก็บุรุษพยาบาล1 คน เดินเข้ามาที่ในห้องมองผ่านกระจกนะครับ แล้วก็มูฟเตียงของลุงเอเนี่ยออกจากห้องไป
ครับ
แต่เราก็จะเปิดประตูจะเปิดแล้วประตูระเบียงเข้าไปประตูล็อกตอนแรกมันไม่ล็อก
อ้าว
ปรากฏว่ามันล็อกแล้ว
อา
อันนี้คือที่แปลกคือผมติดอยู่ข้างนอกเคาะเรียก ตะโกนเรียกพี่พยาบาลเปิดให้ผมหน่อยไม่มีใครเปิดไม่มีใครได้ยินเหมือนไม่มีผมไม่มีตัวตนแกก็เดินออกไป
คือม่านอะไรก็ไม่ได้ปิดไว้ถูกเปล่า
ใช่แง้มเอาไว้ใช่ครับเพราะว่าเราต้องชะเง้อมองดูแต่ไม่มีใครสนใจเรา
อา อาๆๆ
อันนี้คือสิ่งที่แปลก แล้วก็สักพักหนึ่ง ผ่านไปสัก5 นาที โทรศัพท์ดังขึ้นคุณป้าภรรยาของลุงเองโทรมาบอกว่าลุงอยู่ไหน บอกพอดีผมอะ อยู่ในห้องเนี่ยยังออกไม่ได้พอดีผมติดอยู่ตรงระเบียงแล้วไปทำอะไรอยู่ตรงระเบียง ออกมายืนโทรศัพท์แล้วแกออกไปได้ยังไงมันล็อกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ผมไม่รู้ผมไม่ได้ล็อกผมก็เลยออกมาโทรศัพท์ตอนนี้มันล็อกช่วยให้พยาบาลหรือใครมาเปิดให้หน่อย สักพักหนึ่งไปพยาบาล3 คนคนเดิมก็เดินเข้ามาเปิดประตู เปิดเสร็จปุ๊บไม่เปิดให้ผมเลยแล้วแกก็รีบเดินออกไป ลำพังผมเดินมาผมก็ปิดไปแล้วก็ เดินผ่านเตียงลุงเอไปแต่ตรงที่ว่าลุงเอไม่ได้อยู่ที่เตียง <laughs> ตอนนี้ไม่เห็นลุงเอนะคิดว่าแกคงเข้าห้องน้ำอยู่เพราะแกชอบเดินเข้าห้องน้ำตลอด
อา ครับ
นะครับเดินออกไปหน้าประตู ออกไปตรงเคาน์เตอร์พยาบาลบอก ผมขอโทษนะครับเมื่อกี้ที่พี่เข้ามาย้ายเตียงลุงเอเนี่ย คุณลูกค้าของผมเนี่ยย้ายไปที่ ห้องผู้ป่วยเดี่ยวแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่า เวลาเราบริการลูกค้าเนี่ยเราจะให้เขานอนห้องเดี่ยวตลอดแต่ตอนนั้นเตียงมันเต็ม
อืม
ก็เลยถามไปว่ามูฟไปที่ห้องไหนผมจะตามไป เขาก็บอกว่า คุณเอไม่ใช่คุณเอคุณอรุณ คุณไม่ทราบใช่ไหมว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะ
เฮ้ย
ผมบอกจะเสียชีวิตเขาก็ยังนอนอยู่ก็ยังดื่มน้ำอยู่ พยาบาล3 คนมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลย บอกว่าอันเนี้ยคือคุณลุงอ่ะท่านเสียตอนประมาณสัก 3 ทุ่มตอนนั้นผมมาอยู่กับลุงเอตอน 3 ทุ่มครึ่งถูกไหมฮะ
อุ๊ยขนลุก
ปรากฏว่าลูกค้าผมเสียชีวิตตั้งแต่ 3 ทุ่มแล้วคุณลุงเขาเรียกให้ผมไปป้อนน้ำเลยนะ
เออ
แกดูดแต่แกดูดลักษณะการดูดคือแกดูดนิดเดียวดูดปุ๊บแล้วแกก็นอนต่อ
อุ๊ยขนคอลุก
แล้วก็จังหวะที่ผมถามว่าลุงเอเป็นไงบ้างแกก็ ส่ายหน้าเบาๆแล้วแกก็นอนนิ่งยาวๆเลย ผมก็เลยหาไปคุยกับคุณป้าคุณป้าทำไมคุณป้าไม่บอกผม ผมพูดแล้วขนลุกผม สนิทกับคุณลุงท่านนี้มาก บอกคุณป้าทำไมป้าไม่บอกผม ว่าคุณลุงเอท่านเสีย ป้าบอกป้าทำใจไม่ได้ป้าต้องกลับไปที่บ้านเพื่อเอาเอกสารอะไรต่างๆมาทีนี้ คุณป้าบอกว่าป้าขอโทษนะบอกไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไร ผมก็ปลอบใจกันสักพักหนึ่ง ผมก็เลยไปบอกพยาบาลต่อว่า พี่พยาบาลไปดูคุณลุงในห้องด้วย คุณลุงแกไอตลอดเลยนะแกเป็นป่วย
เออคืออีกเตียงหนึ่งอา
แค่อีกเตียงหนึ่งอะเข้าไปดูคุณลุงแล้วด้วยนะแกไอตลอดเลยนะพี่ พยาบาลมองหน้ากันเลิ่กลั่กอีกทีหนึ่งบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอก เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ในห้องนั้นน่ะมีแค่คุณลุงเอแค่คนเดียว
ยังไง จริงเหรอ
<laughs> ผมบอกเอาแล้วไง เอาจริงๆนะผมจะเล่าให้ฟังคือผมเจอมาแบบนี้ทุกอย่าง พี่ครับตอนที่ผมอยู่ในห้องนั้นนะทุกอย่างมันปกติดีหมดทุกอย่างคือมันคือคนนะ ทุกอย่างในห้องนั้นคือคนหมด
เฮ้ย
พี่พยาบาลเขาก็เลยบอกว่า เจอแล้วใช่ไหมบอกเจออะไรพี่ พี่จะเล่าให้ฟังแกมานี่มานี่แกก็กวักมือแล้วบอก
เออเออ
เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ก่อนที่คุณลุงเอแกจะมาพักห้องพยาบาลตรงนี้เนี่ย คุณลุงคนนี้ แกเสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดอยู่ที่เตียงที่2
อืม
แล้วก็ พยาบาลหรือแม่บ้านที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยพอเดินผ่านไปก็จะเห็นลุงแกตลอดลุงแกจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งในห้องเวลาที่แกนอนแกจะชอบไล่ไปตลอดเลย แล้วเวลาใครที่มารบกวนเนี่ย แกจะชอบหลอก บอกแล้วพวกพี่อยู่กันได้ยังไง ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง อันนี้คือ เรื่องที่ผมเจอมาทีนี้สิ่งที่ตามมาคือว่าที่ผมบอกว่าผมขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยจังหวะที่ผมรีบร้อนเปิดออกมาเนี่ยผมลืมหมวกกันน็อกอยู่ในห้อง
อืม
อันเนี้ย คือสิ่งที่ผมจะต้องกลับไปเจอกับ อะไรก็ไม่รู้เพราะว่าผมต้องกลับไปเอาหมวกกันน็อกเพื่อที่จะกลับบ้าน ก็เลยบอกพี่พยาบาลเป็นเพื่อนหน่อย บอกไม่เอาอ่ะพี่เมื่อกี้พี่ยังเข้ามาตั้ง3 คนก็ไปกันหมดเนี่ยแหละ ทีนี้มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งเดินขึ้นมา ไอ้บุรุษพยาบาลคนนี้ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ว่าห้องนี้มีอะไร ก็เลยบอกน้องๆไปเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อย ไปเอาของในห้องเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อยพี่เขากลัว
อ่า
ขอได้ครับได้ครับไปครับพี่เดี๋ยวผมพาไป พอเดินไปถึงห้องปุ๊บ บุรุษพยาบาลคนนั้นเปิดประตูให้ผมผมก็เดินเข้าไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะห้องโล่งๆ ผมก็เดินไป ที่โต๊ะรับแขกที่เฝ้าคนไข้ พี่บุรุษพยาบาลไปก่อนเลยครับ ไม่รอด้วยไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยผมหยิบหมวกกันน็อกผมเหยียบหมวกกันน็อกปุ๊บ
เออ
ลุงจะไอสูตรเดิมแอ๊กแอ๊ก
โอ้โห
แต่ไม่ได้ปกติเนี่ย step แกไอเนี่ยแกจะไอแบบ
เออ
แกจะไอแบบนี้ตลอดแต่พอผมไปหยิบหมวกปุ๊บ แกอยู่อย่างเงี้ย
โชกโชกเออ
ลากมาเอ้ยโชกโอ้โหเอาแบบเต็มที่เลย
เออ อือหือ
ผมหยิบหมวกปุ๊บวิ่งออกไปที่พอหยิบหมวกปุ๊บวิ่งผ่านหน้าห้องน้ำ ลุงแกยืนอยู่ในห้องน้ำแบบ สายตาเลยไม่ได้มองแต่แม้แต่รู้ว่ามีคนมองไม่อยู่นะครับออกไปปุ๊บ
เออ
ไปถึงหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลบอกพี่ผมไปแล้วนะสวัสดีครับไปปุ๊บพยาบาลก็แบบมองหน้าเลิ่กลั่กแบบโอ้โห เนี่ยคือสิ่งที่ผมเจอมาประมาณเนี้ยเบรกเอาไว้แค่นี้พอแล้วผมก็บอกคุณป้า คุณป้ามีอะไรที่ลองป้าบอกผมดีๆนะ ผมจะได้แบบผมไม่รู้ไงคือผมก็ยังงงอยู่เรื่องนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่ผมงงว่าผมเจออะไรประมาณนี้เรื่องนี้ประมาณนี้ครับพี่สั้นๆ
ไอ้บ้า ไม่น่ากลัวตรงไหนวะ <chuckles> ไอ้บ้า
มันเป็นเรื่องงงๆที่ผมเจอมาที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ย
หูย หูย เอางี้
มัน
เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชื่อเรื่อง
ครับ
เอาเป็นเรื่องชื่อดับเบิลช็อค เออ เพราะว่า เอาตรงๆอรุณคือมันต้องคุยกันแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
คือจากชื่อเรื่อง กับสิ่งที่เราเล่ามาเนี่ยถ้ามันเป็น pattern เรื่องผีปกติ ที่เราได้ยินได้ฟังกันถูกไหม
ครับ
มันก็จะเป็นอารมณ์ของ เรียกว่า ลุงเอเนี่ย คือคนที่เราจะไปหาไปอยู่เป็นเพื่อน
ครับ
แล้ววิญญาณที่เราเจอ มันก็จะต้องเป็นเตียงถัดไปอันเนี้ย pattern เลยบอกเลย
ครับ ครับ
เฮ้ย แต่เนี้ย ไอ้บ้า
แต่ผมงงตรงลุงแต่ลุงเรียกให้ไปหิวน้ำอันนี้คื
เออ
อตอนนั้นผมไม่เชื่อว่าลุงจะเสียตอน3 ทุ่มหรืออะไรแกน่าจะเสียตอนหลังที่ผมไปโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรคือ แต่ผมก็งงอยู่แล้วว่าทำไมลุงแกนอนอยู่นิ่งๆแล้วทำไมเขาไม่มูฟเตียงหรืออะไรผมไม่รู้ระบบของโรงพยาบาลว่าการ
อุ๊ย
มูฟของคนเสียชีวิตไปที่ไหนเนี่ยมันต้อง ขอเอกสารหรืออะไรอันนี้คือผมไม่มีความรู้เลย
ไม่แล้ว
แต่
เดี๋ยวก่อนนะแล้ว
ครับ
ตอนที่เข้ามาเขาไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เอาผ้าคลุมหน้าไว้เหรอ
ผมผ้าปกติไม่ได้คลุมหน้าไว้ครับ
หรอ คือตอนแรกเนี่ยพี่อ่ะเข้าใจเหมือนอรุณว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ลุงเสียชีวิตในจังหวะที่เราอยู่ที่ระเบียง ตอนแรกพี่เข้าใจแบบนี้จะถามแบบนี้
ครับ ใช่
แต่กลายเป็นว่า
ผมก็เข้าใจแบบนั้น
เรามาบอกพี่ว่า พอป้ากลับมา เราถามป้าว่าทำไมป้าไม่บอก ก็เท่ากับว่ามันยืนยันว่าลุงเอเสียชีวิตก่อนหน้าที่เราจะมาถึงจริงๆถูกป่ะ
ใช่เพราะว่าผมจำคำพูดป้าได้ป้าบอกว่า
เออ
ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนลุงแกหน่อย
เออ
จะใช้คำนี้ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนลุงแต่แกแล้วแกก็
โอ้โห
แล้วผมไม่ได้เจอหน้าป้าเลยนะป้ารีบตีตะลนตาเหลือกไปกลับรีบกลับบ้านนะแล้วรีบกลับมาที่โรงพยาบาล
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไร
โอ้โห
แทนที่จะบอกกันหน่อยนี่คือผมก็เคืองๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
โอ้โคตรเคืองเลยเป็นพี่โคตรเคืองเลยจริงๆ คือเอาง่ายๆว่า ป้าไม่ยอมบอกว่าให้เราอะไปอยู่เป็นเพื่อนศพของลุง
ใช่
คือพูดแค่ว่าให้ไปอยู่เป็นเพื่อนลุงเฉยๆ
ไปอยู่เป็นเพื่อนลุงหน่อย
คือเหมือน
ผมก็
ให้เราไปนั่งเฝ้าศพอะเออ
ครับ
โอ้โห คือมัน
แต่เรื่อง
อะไร
เฝ้าศพภรรยาผมเคยไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขาบอกว่า ผมเคยถามเขาว่า ตอนที่คนเสียชีวิตเขาต้องคุมเขาต้องอะไรนะ
อ่า
เขาบอกว่าไม่คุมนะก็ปล่อยอย่างนั้นนะจนเขา มีวิธีการของเขาแล้วถึงจะมูฟศพออกไปได้
เอออันนี้
เพราะว่าภรรยาผมเป็นคนยืนเฝ้าศพอยู่ครับ
เอออันนี้ก็พี่ก็ไม่แน่ใจขั้นตอนจริงๆนะเอาเป็นว่าถ้าตอนเนี้ยใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์เราฟังอยู่อ่ะเออลองส่งข้อมูลมาบอกหน่อยว่า
ครับ
เวลาคนเสียชีวิตในห้องเขาเรียกว่าห้
ใช่
องพักห้องผู้ป่วยเนี่ยเขาคลุมผ้าเลยไหมหรือคลุมเฉพาะตอนที่เอาออกมาจากห้อง
ใช่
คือส่วนหนึ่งเป็นไปได้ว่า
ครับ
เออในห้องเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่ปิด มันก็อาจจะมีแต่ญาติมีแต่คนรู้จัก
ครับ
ก็เปิดไว้ แต่พอเอาออกมาด้านนอกเนี่ยมันคือการอุจาดนึกออกไหม
ครับใช่ใช่
เออบางทีมันอาจจะมีแรงดันที่อาจจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะของเหลวออกมาจากร่างกายเขาก็เลยต้องปิดไว้ก่อนแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าอันเนี้ยคือการเคลื่อนย้ายศพเพื่อให้คนเนี่ยหลบเอออันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่อย่างพี่จำได้นะเอาคลับคลายคลับคาว่าตอนที่ญาติญาติพี่เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
ที่เข้าไปอยู่ในห้องเขาก็เปิดหน้าใช่ไหมพี่ติ๊กเนาะอยู่ในห้องอ่ะ เออเขาก็แบบคุมไว้เฉยๆเออให้เห็นแล้วก็อันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาของการทำงานเขาที่อาจจะยังไม่ได้คลุมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วน จริงๆอ่ะเออต้องบอกงี้นะอ่ะลอง พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์กัน มันเป็นไปได้ไหมถามอันนี้ถามอรุณนะว่าลุงเออาจจะ
ครับ
เสียชีวิต พอป้าออกไปเราเข้ามา แกอาจจะฟื้นเอออันนี้เป็นไปได้ป่ะ
เออถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะแบบ
เออ
กลับมา ครับ
กลับมาแป๊บหนึ่ง
ครับ
โดยความที่รู้จักกัน เออ
ครับ
หรือว่าถ้าตามความเชื่อคือก็ไปแล้วจริงๆแต่วิญญาณยังไม่ไปไหนด้วยความที่เราบอกว่าเราสนิทกับเขา
ใช่
เขาก็เลยเหมือน มาทักมาเจออะ เป็นครั้งสุดท้าย
ผมว่าเออ เออใช่แบบ
อ๋อได้ทั้งสองแบบ
ครับมองได้ใช่
เออโหไอ้บ้าเอ้ย ไม่ให้ตั้งตัวเลยมาเรื่องแรกอุ้ยขนลุกหายใจเมื่อกี้หายใจไม่เต็มปอดเลยนะเอาพูดตรงๆขอบคุณอรุณเช่นกันครับรักษาสุขภาพด้วยนะสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ ยินดี